สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูอีกครั้งในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ ประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญ ในการสร้างสรรค์ชาติไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติและผลงานของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือที่เราคุ้นเคยก็คือพระเจ้าอู่ทองนะคะ ประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในอยุธยาเนี่ย สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองเนี่ย ทรงมีพระนามเดิมว่าพระเจ้าอู่ทองนะคะ เป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาในราชวงศ์อู่ทองนะคะครองราชย์ระหว่างพ.ศ. 1893 ถึง 1912 นะคะ พระราชกรณียกิจที่สำคัญเนี่ยทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะคะ อันนี้อาจจะมี คำถามนะคะ คำถามหรือว่าข้อสอบเนาะ ใครเป็นผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยานะคะ ก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองนะคะ ทรง นำรูปแบบการปกครองแบบจตุสดมมาปรับใช้นะคะทรงรับลัทธิเทวราชาจากเขมร มาดัดแปลงให้สอดคล้องกับลักษณะของวัฒนธรรมไทย นะคะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1เนี่ยพระเจ้าอู่ทองเนี่ย พระมหากษัตริย์ไทยที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาทรงเป็นราชธานีเนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 1893 นะคะและดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนเป็นเวลาถึง 400 ปีนะคะอันนี้คือสถาปัตยกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะในสมัยอยุธยา นะคะการที่พระองค์ทรงเลือกทำเลสำหรับที่ตั้งเมืองราชธานีนะคะซึ่งเป็นศูนย์รวมของคนไทยในสมัยนั้นน่ะได้อย่างเหมาะสมทำให้กรุงศรีอยุธยาเนี่ย มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วนะคะจนกลายเป็นแหล่งรวมศิลปวัฒนธรรมไทยสมัยอยุธยาต่อเนื่องมาเป็นมรดกตกทอดมาถึงคนไทยในปัจจุบันนะคะ การปกครองเมื่อกี้นะคะการปกครองแบบจตุสดมก็คือกรมเวียงวังคลังนานะคะพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระเจ้าอู่ทองเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นหนักไปด้านการเมืองการปกครองนะคะที่เห็นเด่นชัดก็คือทรงนำเอารูปแบบการปกครองแบบจตุสดมมาใช้ เอามาจากเขมรนะคะมาปรับใช้ในการบริหารราชการแผ่นดิน จตุแปลว่าสี่นะคะ บริหารยังไงกรมเวียงนะคะดูแลความเรียบร้อยในราชธานีก็คือในเมืองหลวงกรมวังนะคะดูกิจการราชสำนักตัดสินคดีความต่างๆเหมือนศาลนะคะกรมคลังดูแลการคลังการค้าผลประโยชน์ของแผ่นดินตอนนี้กรมคลังกระทรวงการคลังของเราก็ยังมีอยู่นะคะกรมนาดูแลเกี่ยวกับการเกษตรการทำไร่ทำนาของประชาชนนะคะ ทำให้การปกครองอาณาจักรเนี่ยมีระบบแบบแผนและรัดกุมยิ่งขึ้นนะคะ และสืบเนื่องมาถึงในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นยกเว้นจะมีการปรับปรุงบ้างในบางครั้งนะคะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่1พระเจ้าอู่ทองเนี่ยทรงประสานประโยชน์ให้เกิด ในหมู่คนไทยในเมืองสุพรรณบุรีนะคะกรุงศรีอยุธยาลพบุรี สามารถที่จะรวมตัวกันได้และผนึกกำลังเพื่อขยายอาณาเขต ของอาณาจักรอยุธยาเนี่ยในระยะแรกๆนะคะให้กว้างขวางออกไปมากขึ้น นะ มีความสำคัญอันดี นับว่าเป็นนโยบายทางการปกครองเนี่ยที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากนี้พระองค์ทรงรับลัทธิเทวราชาจากเขมรมาดัดแปลงให้สอดคล้องกับลักษณะวัฒนธรรมของไทยที่เรียกว่าสมมุติเทพนะคะ นอกจากความเป็นธรรมราชาแล้วเนี่ยเพื่อทำให้กษัตริย์กลายเป็นสถาบันทางการเมือง ที่สำคัญของไทย นับแต่นั้นเป็นต้นมานะคะสถาบันกษัตริย์เนี่ยได้กลายเป็นศูนย์รวมแห่งอำนาจ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวด้านจิตใจของราษฎรตลอดมานะคะ อันนี้ คือ ลักษณะของ ผลงานของบุคคลสำคัญในการสร้างสรรค์ของชาติไทยนะคะอันนี้คือคนแรก คนที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นก็คือ สมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือว่าพระเจ้าอู่ทองนะคะ วันนี้ครูพบกับนักเรียนแค่นี้นะคะอย่าลืมไปกลับไปทบทวนแล้วก็ทำใบงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ